สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล วันนี้ช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญ ชาแนล จะมารีวิว เหรียญ เป็นเหรียญหายากราคาแพงชนิด1 บาท รุ่นเก่า ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญที่หายาก ราคาแพง ตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป เหรียญ ชนิด1 บาท ทำไมถึงขายได้ 500 บาท คลิปวิดีโอนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปดู ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดู ทางช่องผู้ใหญ่ขายเหรียญนี่ รับ โฆษณารับรีวิวสินค้า นะครับ ใครมีสินค้าอยากจะให้ทางช่องของเรา นะครับรีวิวก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ติดต่อที่เบอร์ 090 210 9468 นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับเหรียญที่จะมาให้ท่านผู้ชมดูใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ1 บาทนะครับเป็นเหรียญ1 บาท เป็นเหรียญรุ่นเก่าธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาว่าที่ว่าราคาแพงนั้น ก็มีจุดสังเกตอยู่2จุด เราจะให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ จุดแรกนะครับให้สังเกตที่พ.ศ. ตัวเลขพ.ศ. ก็สังเกต เลข2กับเลข9นะครับ เลข2กับเลข9พ.ศ. 2529นะครับนี่คือจุดแรกพ.ศ. 2529 เป็นเหรียญที่เป็นปีผลิต ของเหรียญนี้ เหรียญเล็กรุ่นแรกที่ผลิตออกมาให้ใช้หมุนเวียน นะครับ นี่คือจุดที่1จุดที่2นะครับจุดที่2ก็ให้สังเกตนะครับให้สังเกตจุดนี้นะครับเนี่ยจุดนี้เขาเรียกว่าช่อฟ้า นะครับ จะมีช่อฟ้าโผล่ขึ้นนะครับ4คู่ นะครับจะมีช่อฟ้าโผล่ขึ้น4คู่ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ช่อฟ้ายาว เหรียญปีพ.ศ. 2529 ชนิด 1 บาท นะครับ เขาจะ ผลิต ไม่เยอะนะครับก็จำนวนการผลิตก็ อยู่ที่ 4,200,000 เหรียญ นะครับ 4,200,000 เหรียญก็มีอยู่2บล็อก บล็อก ช่อฟ้าสั้น และบล็อกช่อฟ้ายาว ส่วนเหรียญนี้จะเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวบล็อกช่อฟ้าสั้นบล็อกช่อฟ้ายาวราคาไม่เหมือนกัน บล็อกช่อฟ้าสั้นนี่หาง่าย ราคา ตอนแรกก็ มีกระแสกันนะครับตอนแรกก็300 บาท นะครับช่อฟ้าสั้น ปัจจุบันก็เหลืออยู่ ตั้งแต่100 บาทขึ้นไปตามสภาพ นะครับ ถ้าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับหายาก ราคาจะแพง นะครับ ราคาจะแพง เหรียญละ500 บาทขึ้นไปถ้าสวยๆนะครับ นี่ก็คือ เหรียญแรกที่เรามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ด้านหน้าก็จะปกติทั่วไปนะครับตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าด้านหลัง เจดีย์วัดตรงขึ้นด้านหน้าพระเศียรจะกลับลง นะครับ เป็นธรรมดาของเหรียญ แต่เหรียญนี้ไม่ธรรมดาก็ตรงที่ว่าปีพ.ศ. 2529 ช่อฟ้ายาว นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเรามี เหรียญราคาแพง จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ